คุณผู้ชมนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีซีทุกท่านพบกับผม ทิศพันธ์นะครับ วันนี้ตามเลขน้องแต้วนะครับโค้งสุดท้ายเลขน้องแต้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะให้เลขอื่นอีกหรือเปล่า ฝันหรือยังครับน้องแต้วนะครับ โอ้ทะเบียนรถเพิ่นก็งามเด้อแปดแปดเด้อแปดแปดศูนย์สามแปดแปดศูนย์สามเนาะเดี๋ยวเราไป คุยกับน้องแต้วกันครับ โอ้มือนี้ก็มาหลายช่องนะครับ เป็นสิบสิบช่องเลยนะครับ
กับแต้วก็หลายอยู่เดะ
งานนะครับ
เดี๋ยวเด้อครับสิสวัสดีแต่ละช่องเพราะว่ามัน
ก็มีกลับไว้เป็นบางส่วนนะครับวันนี้กลับ
สวัสดีเด้อเจเต
สวัสดีพร้อมกันมันสิ
สวัสดีจ้า
วันนี้มาแล้วตัวเลขน้องแต้ว
แม่นค่ะสวัสดี
สวัสดีจ้า
เดิมหรือว่ามีเปลี่ยนแปลง
สวัสดีค่ะ
เออเนี่ยเนาะ
คลิปแรกให้ไปแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ ให้ไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับน้องแต้วครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ได้หอมคือเก่านั่นล่ะ
ไอเดี๋ยวหอมคือเก่าถ้าเบิ่งหน้า
ถ้าเพิ่นไปตัดเพิ่นไปตัดเหรียญมันก็ถือ
เอาตัดเลนก็ถูกแล้วเนาะก็เลยอดได้หอมเลยเป็นจั่งซั้นล่ะ
ไหม เออเออ อดได้หอมเลย
อืม
เอารอทีมงานจักหน่อยเพิ่นสิมีตัวเลขแนวทางเปลี่ยนแปลงบ่หรือว่าเป็นตัวเก่าที่ได้ออกคลิปไปแล้วเนาะ
จ้ะ
อ่ะรอทีมงานสักแป๊บนึงเพราะว่าถ่ายทำครั้งเดียวนะครับถ้ามาถ่ายแต่ละคนนี่
จ้ะก็แต่งตัวบ่สุภาพแหน่เด้อมื้อนี้
ถ้ามาถ่ายแต่ละคนสิแล้วบ่เป็น
ยากคาแต่เฮ็ดเวียก เวียกหลาย
อ่ะน้องแต้วก็งานหลาย
จ้ะ ฟ้าวนำเงิน
อืมเป้าน้ำเงิน
<laughs> ฟ้าวนำเงินแต่คนก็อย่ามาปล้นเด้อ มีเท่านั้นล่ะ มีเท่ามาเฮ็ดบ้านนี่ล่ะ
อืมเบิดแล้วบ่
ฮะ
เบิดแล้วบ่
เดี๋ยวอยู่ก้อนหนึ่งอยู่
คือว่าสิแบ่งกันไงคนละครึ่ง
<laughs> วันที่สิบหกนี่ล่ะ
เออวันที่สิบหกเนาะ
จ้ะเหลือก้อนหนึ่งอยู่สิบสองล้านนี่ล่ะใกล้ละ
เอาจั่งใดยืนหรือนั่ง
มื้อนี้น้อง มื้อนี้น้องแต้วตื่นเต้นจักหน่อยเด้อครับเด้อเพิ่นเป็นกล้องหลาย
จ้านี่ล่ะ มาหลายช่อง
มาหลายช่องอ่ะบ่เป็นหยัง
มาหลายช่องแฮง
ตัวเลขแต่คือเก่าเนาะ
นั่งบ้านนั่งเฉยๆจ้า
นางเนาะค่ะ เอาแบบไปนางดีกว่าเนาะค่ะไป
อ่ะ อ่ะนั่งคุยกันดีกว่าอ่ะ
โอ้ยยังไม่หอเอฟซีทุกท่านนะคะ
ครับสวัสดีจ้า
ที่เขามารับชมแต้วอยู่ตอนนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็คงสิมาติดตามโค้งสุดท้าย ของแต้วเนาะค่ะ ก็ มีแนวทางให้มีงวดว่าหันก็มีหลุดเนาะค่ะก็ก็บ่เชิงว่าหลุดดอกมันก็ อ่าก็ให้ไปคันคนตัดเลนก็คือคือน่าจะได้เนาะเพราะว่าให้ไป อ่าอิหยังก็สอง
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้าสองเจ็ดห้านี่ล่ะค่ะ เอฟซีเอ้ยอย่าเพิ่มโทษเด้อ
จะตัดก็เข้า ถ้าตัดเล่นเข้า
บัดทีนี้ก็คนตัดเลนก็สิได้อยู่เนาะค่ะก็พอได้อยู่ แต่ถามว่างวดว่าหันแต้วได้บ่ก็ได้อยู่บ่แม่นบ่ได้เนาะค่ะ ก็ได้ บัดทีนี้ก็มางวดนี้ ก็ความฝันก็คือคือเก่าหั่นล่ะค่ะฝันว่าเมื่อคืนนี่มีผู้หญิงผู้หญิงก็คือจั่งผู้หญิงเพศเดียวกันคือมามักกันบนฝันเมื่อคืน มีผู้หญิงมีผู้หญิงมามักเบิดคืน
เมื่อคืนเนี่ย
แล้วก็เอาเงินมาให้พร้อม ค่ะแล้วแต้วก็ตีเป็นเลขเลขสิบสี่ มักเลขสิบสี่งวดนี้
สิบสี่แล้วค่ะ
จ้ะ
ชุดเดียวนี่บ่ครับ
บ่ค่ะก็มีชุดว่างหันเนาะแต้วปล่อยไปอิหยังก่อ จำบ่ได้ ปล่อยไปตัวใดก่อ
จำได้ปะเก็บเขียนไว้เอออันเก่านะเอามาเบิ่งเอา
เอออ๋อนี่ล่ะ
เขียนเขียนอาจารย์เขียนเขียน
ปล่อยไปมันก็ตัวเดียวกันแต่ก็ยังยืนยันคือเก่า มันก็สิมีหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดห้าศูนย์ห้าหกห้าเจ็ดที่แต้วปล่อยไปเนาะ อ่าแล้วก็มีงวดนี้ค่ะสิมาเพิ่มเติม เพิ่มเติมแต้วอ่าก็สิเพิ่มเติมคือ คือหนึ่งศูนย์ ตัวเพิ่มเติม
อืมได้เป็นเป็นโต เข้าบ่ บ่บ่เป็นหยังมันอยู่ไกล เพราะนั่นแบบมันบ่ดังดอก
มันเต็มหน้ากระดาษแล้วเนาะ
เขียนไม่ก็ได้ตัว
เอาไหมเนาะ
เขียนเขียนเขียนไม่เลยเอาเอาเขียนของนี่
เอามีบ่
ตัวให้ไอ้ทำไปใกล้ๆเลย
อ่ะน้องแต้วบอก บอกด้วยนะครับ
คุณทำ
แม่ให้ไอ้ทำนั่นครับให้ไอ้ทำนั่นเด้อ
ตัวใดนะครับ ฮะ
ค่ะ
โอ้ยอย่าถ่ายทำเด้อ
เอา
ไอ้ไทยเนี่ยสิได้ดังเบิ่งเพจสิได้ดัง
ค่ะเดี๋ยว
ไหนมาไอ้ทับที่มาหอมน้องแต้ว
มีหนึ่ง
เออ
ฮะ
เดี๋ยวบุญธรรมเดินทางมา
<laughs> หนึ่งเจ็ดสี่
นี่
จากกาฬสินธุ์สิมาหอม
ครับ
หนึ่งเจ็ด
น้องแต้ว
ไอ้ทำมาจะมาของ
สี่ค่ะ แล้วก็ ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ไม่เป็นเสียงรถแม่หลังมาพอดีบ่ ห้าหกโอ้ยซบจังหวะเลยแม่หลังเดินทางมาหอดพอดี
ห้า ห้าหก
ห้าหกเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
ค่ะ
ที่ว่าตัวมากๆตัวใดก่อนครับ
หนึ่ง หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
หนึ่งสี่ เดี๋ยวแต่สีวงกลมให้เนาะค่ะตรงมา
ครับ
ค่ะนั่นล่ะค่ะ
เก็บซื้อก่อนอย่าลืม
แปดแปดนี่คือตัวกันเด้อก็ยังยืนยันเป็นแปดอยู่ เสียงรถแม่ล่างเดินทางมาพอดีเบิ่งป้ายทะเบียนเพิ่นเอารถมันคือดังอืดๆแท้ <laughs>
อุ๊ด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 
น้องแต้ว เอาวงกลมหน่อย
แล้ว
อยู่โทษครับสวัสดี
ฮัลโหลครับ
รู้เรื่อง
ครับ อันนี้
ฮัลโหลครับ
น้องไส้นะคะน้องไส้โอ้
อ๋อน้องแต้ว
อ๋อ บ่แม่น
น้องน้องไส้
บ่
น้องไส้
บ่แม่นลูกบ่
น้องไส้
โอ้แม่
แม่นลูก
กุมารกุมาร
น้องไส้
กุมารหน่อย
กุมารหน่อยโอ้ไปแล้วโอ้ยจุด
อะจุอะจุจุ เอาบอกภาษา
ดื้อเนี่ยจักหน่อย
มันได้แม่บ่
มันได้พอ
ตีกรอบสี่เหลี่ยมมาแล้ว
อ่าศูนย์มาอ่าศูนย์
เน้นให้สองหาง
ค่ะ
เอาโซ่จังหน่อยเนี่ยมัน
อ่ะโซเลย
ป๊าดแดงเก่งคืนเลย
อ้าว
อืม ปากแดงบ่
ตัวหนังสือครับ
ตัวหนังสือ
ตัวเลขตัวเลข
หนึ่งสี่เจ็ดห้าศูนย์ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ตัวเน้น เพิ่นกากบาทโอ้บ่แม่นตีกรอบให้
<laughs>
ห้าศูนย์กับหนึ่งสี่เอาพี่น้อง
จ้ะ นี่แหละค่ะเลขที่แต้วมากเนาะแต่ก็ เอฟ ซี ก็อย่าว่าหลายตัวเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคู่หนึ่งดอกบ่หลายดอกเนาะ
ก็บ่แม่นตัดออกมาจากเลขสามตัวบ่ไอ้เจ้า
แม่นจ้ะตัดออกมาจากเลขสามตัวมีแค่เจ็ดสี่เท่านั้นล่ะบ่ได้ตัด
อืม
เจ็ดสี่กับหนึ่งเจ็ดเท่านั้นล่ะ แต่แต้วมักหลักศูนย์งวดนี้แต่ก็เลยให้ไปห้าศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ มักเลขหลักศูนย์
แต่ตัวเน้นให้ห้าศูนย์กับหนึ่งสี่
แม่นจ้ะ
แต่เมื่อคืนนี่ล่าสุดน้องแต้วฝันว่าจั่งใดก็จ้ะ
ฝันว่าผู้หญิงมามัก <laughs> ผู้หญิงต่อผู้หญิงมามัก
ฝันว่า ผู้หญิงมามัก
จ้ะ
มักเขาบ่บัดนี้
อิหยังล่ะไปไสล่ะบัดไปไสล่ะบัด <laughs> ฝันว่าผู้หญิงผู้หญิงมามัก มักบัดทีนี้ก็เลยคือสิคล้ายคือจั่งเอาเงินมาให้ เอาเงินมาให้เอามาให้แต่ใบพัน
มีแต่แบ่งค์พันเนาะ
แม่นค่ะมีแต่แบงก์พันแต่ก็เลยตีไปเนี่ยล่ะสิบสี่ผู้หญิงก็สี่ตีง่ายง่าย
อย่า
สิบสี่แบงก์พันก็หนึ่งศูนย์
อย่าว่าซี
เฮ็ดง่าย
อืม
ซีเด้อ
แม่นค่ะก็ระวังเลขเบิลนำแหน่เบิลมันมาแล้วเนาะก็บ่แน่นอน
เพราะว่าผู้หญิงมามักผู้หญิงเนาะ
จ้ะผู้หญิงมามักผู้หญิง
ผู้หญิง ในนามเพิ่นก็แปลเป็นสี่เนาะส่วนมาก
แม่นค่ะในนามผู้หญิงเราก็สี่อยู่แล้วเนาะค่ะ
สี่สี่หรือว่าสองสี่บ่แน่
แม่นค่ะ
อันนี้บ่ต้องเขียนลงเว้าสู่ฟังซื่อๆเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวมัน
อันนี้เว้าสู่ฟังซื่อซื่อค่ะ
เดี๋ยวทีไร
แต่ก็มีอาจารย์หนึ่งเพิ่นโทรมาอยู่ดอกว่าอั่นน้องแต้วเอ้ยเลขสิมีสามเด้อเพิ่นว่าสามล่าง โอ๊ยบ่เป็นหยังดอกค่ะว่าซั้นดอกหนูบ่ก็บ่อยากบอก เอฟ ซี ไปหลายเนาะก็แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะเป็นแค่แนวทาง
เป็นแนวทางนะครับคิดถึงบ่ว่ากันเนาะตัวเลขความฝัน
แม่นค่ะ
น้องแต้วฝากเขียนเบอร์โทรน้องแต้วให้นำแหน่จ้า
อ๋อเนาะโอ๊ยช่องใหม่เพิ่นก็ฮอดแต่มาเนาะเดี๋ยวสิบ่ได้เบอร์โทร
จ้า
เขียนไว้ข้างๆเลยค่ะ
แม่นเผื่อมีเอฟซี เพิ่นอยากโทรมาหาน้องแต้ว
เอาละเขียนไว้ข้างละหันไหม
หือ ไสล่ะอยู่ไสล่ะ
เขียนลายยาวลายขวางเลย
หันขวางลง
จั่งซี้บ่
นั่นเลยค่ะ
เออ นั่นน่ะ
พี่น้องเพิ่นสิบ่ได้แข้งหัวเบิ่งเด้อ
ศูนย์ แปดสอง
เอ้าปานนั้นค่อยจับให้เบิ่งแต่เฉพาะเบอร์โทรก็ได้ดอก
ห้าสามศูนย์
ห้าสาม
นอนตะแคงเบิ่งก็ได้ดอก
แปดเก้าแปด
ศูนย์
แปดเก้า
แปดเก้า
เอ้าเลขงามเดะนี่เก้าแปดสามนี่
พี่น้อง
เอาบัดนี้
<laughs> เอาเคียงเอาเด้อบัดเบอร์โทรบัด
ยกให้เบิ่งแหน่บัดนี้เออนี่
อ่านี่เบอร์
คือตีลังกา
เอาเห็นบ่น้อ
โทร
กลับเนาะบัด
ตัวเลขอะ ซูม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 
พี่น้อง
ยก
ง่ายๆ
ก็แค
ยก
แค่นี้
ปหน้าจอ
ยกขึ้นนิดนึงครับ
ครับ
เอานะคะท่านผู้ชม
ยก
เออให้เบิ่งเบอร์โทรเด้ออันนี้
ไอซื้อเลขกลับได้
ตัวตัวเลขเดี๋ยวค่อยเบิ่งได้ตั้ง
จ้ะผู้ใดอยากมาเปิดดวงเสริมดวงก็มาเด้อค่ะนำพ่อปู่อุดมเราเด้อผู้ใดติดๆขัดๆการเงินการทองปีละเที่ยเราเฮ็ดเนาะค่ะ หรือว่าสิมาสร้างศาลพ่อปู่อุดมช่วยกันก็กระเบื้องคนละกล่องก็ยังดีเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ขาดกระเบื้องขาด ขาดอยู่ก็บ่หลายดอกค่ะ ประมาณยี่สิบกว่ากล่องนี่ล่ะก็อยากให้ เอฟ ซี มาช่วยกันค่ะ คนละเล็กคนละน้อย ตามกำลังศรัทธาเราเนาะ
อีกตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งตรงๆแหน่บัดนี้
ได้ล่ะตีลังกาอีกบ่
เอาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง
ตีลังกากลับ
หันเบิ่งแข้งมันเนาะค่ะไปเบิ่งตรงๆอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวเลขเดี๋ยวเบิ่งจังซี่ก็คือหลายตัวเนาะที่จริงก็บ่ได้หลายเพราะว่า
บ่แค่หกตัวหนึ่งดอกค่ะ
ตัด ตัดออกมาจากหนึ่งเจ็ดสี่นั่นแหละเนาะ
หกคู่หนึ่ง เราก็แค่จักกี่คู่ล่ะนี่หกคู่เจ็ดแปดแปดก็คือแค่ตัวกันซื่อๆเนาะค่ะ เพิ่มเติมมาซื่อๆก็ฝาก เอฟ ซี นั่นล่ะค่ะ ตาม เลขมักเลขห้าศูนย์กับหนึ่งสี่เด้อค่ะ มักแรง
มาค่ะศูนย์กับหนึ่งสี่นะคะพี่น้องอยู่ในกรอบนะคะสี่หนึ่งเจ็ดสี่ห้าศูนย์ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์และหนึ่งสี่เน้นๆคือห้าศูนย์กับหนึ่งสี่ค่ะน้องแต้ว
จ้ะ จ้ะ แม่นค่ะ
ตัวกันคือแปดแปดและสี่สี่นะคะ
เลขมันก็บ่หลายคู่ดอกค่ะ ก็คิดว่าก็มั่นใจอยู่ดอกงวดนี้
เดี๋ยวนี้เราก็ต้มน้ำหมู
แต่ว่าจั่งใดก็น่าจะเข้าอยู่ดอกมั้ง
มันใจ
<laughs> มีผู้หนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นอยู่ไอ้ อยู่ไสน้อ เพิ่น เพิ่นอยู่กรุงเทพล่ะค่ะ เพิ่น เพิ่นโทรมาเพิ่นให้แต้วไอ้เสริมดวงให้เพิ่นเนาะ บัดทีนี้แต้วก็ไอ้ส่งเลขไปให้เพิ่นจั่งซี้ล่ะ สองเจ็ดห้า บัดเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าแต้วส่งให้เพิ่น มันเป็นสองไอ้สองหกห้าว่าซั้น เพิ่นก็ถูกโต๊ดถูกสามตัวตรง เพิ่นตัดเลนเอาเพิ่นว่า หนูก็เลยเอ้าคือแปลกแท้ว่าซั้นดอก เพิ่นก็ได้โอนเงินมาทำบุญนำอยู่ค่ะ
นี่ล่ะบุญสำคัญ เพราะว่าเพิ่นได้ทำบุญไปแล้วเนาะ
แม่น แม่นค่ะ เพราะว่าเพิ่นได้ทำบุญ เพิ่นได้มา อ่า เปิดดวงเสริมดวงของเพิ่น เพิ่นก็ได้มาทำบุญนำพ่อปู่ อ่า ก็มีผู้หนึ่งที่ว่าเพิ่นมาขอพรนำปู่นี่ล่ะค่ะ เพิ่นมาแบบว่าเกี่ยวกับที่ทางเพิ่นเนาะ เพิ่นอยากขาย เพิ่นก็สมหวังไปแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เพิ่นก็ว่าสิเดินทางมา มาศาลพ่อปู่นี่ล่ะค่ะ มาแก้บน
จ้ะ
งวดที่แล้วหาจักชุดครับ
คราวที่แล้วมันก็บ่จักชุดนะ ก็สิบ่ส่ำกันนี่บ่น้อ
บ่ครับ
หกมั้งหกชุดมั้ง
หกชุดห้าหกชุดห้าหกชุดส่ำกันนี่ล่ะ
ครับ
แต่งวดนี้ให้สาม ให้สาม ให้สามตัวนี่คือชุดเดียว
ครับ
ก็คือมักแหม มักก็คือ มันก็ตัดออกมาเนาะ
มันก็บ่หลายตัวดอกเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
แต่แต้วมั่นใจว่าเลขงวดนี้จั่งใดก็มีศูนย์ ติดศูนย์แท้
ครับ
คิดว่านะ <laughs> จ้ะ
มั่นใจแบบไม่ศูนย์
มั่นใจว่าเลขสิมีศูนย์ ฝันว่าได้ศูนย์สองคืนแล้วเนาะ <laughs>
มั่นใจเลขมีศูนย์
ห้าศูนย์
อืมมั่นใจครับ
เจ็ดศูนย์น้องบอกเจ็ดศูนย์นี่
เจ็ดศูนย์ก็มักนี่ ขีดอีกก็ได้ตั่ว
โอ้ขีดให้แน่เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์
ขีดอีกก็ได้ตั่วเจ็ดศูนย์นี่
อาจารย์
งานตัวมันจะออกแบบนี้พี่น้อง
ออกก็บ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย อั้นนี่ติมันสำคัญ อั้นแล้วเด้อนี่เจ็ดศูนย์นี่
บ่
แม่นบ่
อันเลยบอก
อั้นแล้ว
อันดับที่โอ้ยเสียดายแทนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
อั้นแล้วเจ็ดศูนย์
อันเป็นที่เรียบร้อยครับ
บางหมองก็อ่านบางหมองก็บ่อ่านดอกเนาะ
อืม
จ้ะ ซื้อลอตเตอรี่เอา
โอเค
เอาขอบคุณน้องแต้วหลายๆครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดี
เจ๊เก๋ก็ได้ครับ
ครับอ่ะสรุปครับคุณผู้ชมนะครับเลขน้องแต้วนะครับ
การ
น้องแต้วนะครับเอาก็จัดให้ก็ไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะเห็นชัดๆเลยครับอ่ะโอ้ยเนาะเดี๋ยว
สายอุดร น้องแต้วสายอุดรลงมาสาย
อ่าเก็บ
คลิปแต้วลงหยังแต่ก็ได้เบิ่งอยู่
กาฬสินธุ์
ครับเนี่ยอ่ะคุณผู้ชมนะครับ อ่า ก็สาธุสาธุประมาณนี้เด้อหนึ่งเจ็ดสี่แล้วก็ห้าศูนย์แล้วมั้งห้าศูนย์ห้าหกแล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่นะครับแปดแปดกันสี่สี่นะครับอ่ะลองดูเด้อนะครับ การไวนะครับเลขประมาณนี้เด้อนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยๆสาธุสาธุขอบคุณครับ สวัสดีครับผม